มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขอาจารย์ น๊อตตี้งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 เรียกได้ว่าให้เลขจนมีผู้โชคดีถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวนหลายรายแล้วนะคะสำหรับอาจารย์ น๊อตตี้หรือว่าอาจารย์ น๊อตตี้ให้แนวทางที่มีชื่อดังในโลก TikTok หลังจากประกาศรางวัลวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ไม่ทันไร ก็ให้งวดใหม่มาแบบรวดเร็วทันใจแล้วค่ะสำหรับงวด 30 ธันวาคม 2566 เลขที่ให้มีดังนี้นะคะ 30 12 66 วิ่ง 4 รูด 4 42 45 25 40 24 425 420 อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ นี่คือเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ